เข้าไหม เอาครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะสวัสดีค่
ครับผมสวัสดีคร
ครับผม
ะ
ับ
มื้อนี้มือโชคมือหมานพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่าทำตัวดี ยิ้มสบายสบายเอา
ทำตัวให้สบายมันบอก
ครับผม
ครับ
อ่า
ทำตัวให้สบายหายใจล่าเริง
ครับผม
หายใจ สดใส ยิ้มสู่มื้อนี้
ครับผม
เอออาแม่ครู่ขออวยพรให้
เราจะรวยไปด้วยกัน
เอฟ ซี ทางบ้านสุผู้สุคนทั่วโลกเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ให้ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้ได้เงินเต็มกระเป๋ามื้อนี้ให้ได้สร้างบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สาธุค่ะ
ครับผม
กสินิมนต์ คุยกับปู่บาดนี่ขอบุญบารมีเพิ่นพ่อเพิ่นได้ ให้ลูกให้หลานได้สร้างบุญนำกันเนาะ
ครับผม
ปู่เราเก็บทองอยากเว้าละติมื้อ
อืม
สาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวขอปู่จ๋าขอบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ ผู้ข้าเป็นตัวแทนให้ลูกให้หลาน ได้มามีบุญร่วมสร้างพระพุทธศาสนา ขอเพิ่งพาบารมีปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชทุกมุนลาเด้อปู่เด้อพญานาคช่วยมาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานสิได้ช่วยศาสตร์พระพุทธศาสนา บัดนี้ขอให้โปรดให้ภัยลูกหลานเงินเพิ่นเว้าบ่แม่นว่าเด้อปู่เด้อ
ลอง เอา
รบกวนมาเนาะปู
ว่าไรเรากวนหมา อันเชิญพึ่ง
โอ้ครับผม
ลูกขาเทวราพิงทักทีอยู่ว่าเรื่อยๆแห้งเลย มาเป็นทักขีพยานอีนางนา มาเป็นทักขีพยานมาลูกหลานที่ได้ไม่บุญห่วงทางวะ ทางพุทธศาสนา
ครับ
ทางพระอาจารย์อืม โอ้ ที่ได้เอาพระทั้งกระจายถึงได้ อืมรับปากได้บ่รับปากได้บ่
ครับได้ครับ
จ้าปู
รับปากว่าสิช่วยกัน
ครับ
อืมเดี๋ยวพอตั้งสิหายไว้
จ้า จ้าปู
ครับผม
ครับผม
คันว่ารับปากว่าไรดี
ครับ
รับปากจ้าปู
เออคันว่ารับปากว่าไรดีตั้งรับปากพอดี ให้เป็นสักขีพยาน เทวดาฟ้าดินเออ ลูกพระเทวดาเจ้า อืม พร้อมบารมีปูชีวขาวปูตาปูพุ่มปูปุ่นคุ้ม ทิ้งทักษิณบอกได้ว่าแห่งนี้ว่าเป็นทักษิณพระร่าง บาลูกร้านที่ใดไม่บุญมาห่วงทาง อืม ทำพุทธศาสนาเอาผ้าทั้งกระจายขึ้นมา เออวันนี้อยากขอขอขอพาย พานร่างของอีนางหลานี่นะ พานร่างของอีนางหลาอืมปูตาเป็นผู้บอกอืม ให้ไปชื่อกลางอืมจุดทุนกลาง
ครับ
ไปจุดทุนกลาง ทางโลกมนุษย์อืม ว่าที่ใจตรงไหน เมื่อนี้วันที่หนึ่ง เมื่อฉันวันนี้วันที่หนึ่งหอดหกทุ่ม วันที่หนึ่งหอดหกทุ่มอืม เออ พร้อมทั้งปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชพญานาคทุกโมงเรามาเป็นทัพทิพยานวาอีนั่งหลัก ที่ใจไม่เบิ่งห่วงต่างพระคนต่างทั้งวัดทั้งวัดอืม มันถือว่าหนักหรอกเลยล่ะหันคือ ว่าหนักจักไหมว่าหนักจักไหม หอปูที่ราคาเลขที่เท่าไหร่ ใครตอบได้ตอบมา
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
ถูกต้อง พ่อพ่อเก้าเก้าไป พ่อที่ฉันน้ำบักข้าวว่าถึงพ่อที่ฉันน้ำบักข้าวว่า เขารักคนสงสัย พ่อที่ฉันน้ำบักข้าว เคยฉันกับฉันคือกองหนักหรอื
อ ม
มันเป็นยังถือว่าฉัน เออ แม่ว่าอีนางหนักน้อง เตรียมพร้อมหรือยัง
หมดแล้ว
เตรียมพร้อมแล้วเขาเอามาเสียงไม่ดี
เสียงไม่มีแล้ว
เต็มเหยือกเลย
เสียงไม่ดี ระวังมันหกนะ
เออ
หกนะระวังมันหกนะ มันจะได้ยังหกจังทัน อยากเบิกเห็นหรอ
วันนี้มีหก
มันหกแล้วเห็นไหม
หกแล้วบัดนี้
หกแล้วจ้ะ
ทำยังไงมันหกเนี่ยทำยังไงมันหกแล้ว
อืม หกหมดเลย
อืม
ไม่น่ะ
ทำยังไงมันหกมือเขาเปียกพอมือเอามาเช็ดหน่อย
เออ เออ เอามาเช็ดหน่อย
เอามือไปเช็ดหน่อยเฮ้ยทำไมมันถึงหก เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้องการให้มันหก
โอ้มันมีหกมันเอาปู
บ้านได้ที่เท่าไหร่ หอปูที่ปะขาว
อ
จ้าปู
เก้าเก้าแปด
ืม เก้าเก้า
เก้าเก้าทำไมมันหกล่ะ
อืม
โปรดพิจารณาญาณในการรับชม
ครับ
ค่ะ
แค่นั้นจบ แค่นั้นจบ
อืม แสดงว่าเขียน
ไม่ปัญหาอย่างว่ามาหาแห้ง
มันเป็นบ้านเลขที่ซื่อๆบ่ปู่
มีปัญหาอะไรกับพ่อมา วันที่หนึ่งพ่อให้จอดฟรีนะ
อ
ไม่เสียเงินสักบาท
ืม
วันที่หนึ่งจอดฟรี
พ่อสรุปแล้วไม่เอาเงินกับลูกกับหลานหรอก
โอ้บ่เอาเนาะปู่เนาะ
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกอืม
อ๋อ
ใครอยากจอดก็จอดฟรีเลย
โชคหมานกว่านี้ให้คือเก่าล่ะปู่เอ้ย
อืม
เอา คักดูดิ
ครับผม
คักดูดิ
อืม
ผู้ใดมาหอปูชีพขาวมาเลขที่ ว่านั้นมาเลขที่ก็หอปูชีพขาวเลขที่
อืม
แค่นั้นจบ แค่นั้นจบเออแล้วไข่มดแดงวันที่หนึ่งมันเถิกไหมพ่อเถิกเหมือนเดิม
เก้าเก้าแปด
อ้าว
วันที่หนึ่งวันเถิกแต่เมื่อวานมันบุก
อืม
ว่าบูด
มีปัญหาไหมถ้าอย่างนั้นเขาไม่เรียกปัญหาหรอก
ที่หนึ่งเก้าเก้าหก
จ้า
โอ้มื้อนี้มาแย่ไหม
แปด แต่ก็วิ่งหก
เออเขาแง่มาจะเช่าแล้วพ่อไปจองมาแล้ว
โอ้ครับผม
เถิดเรียบร้อย
เก้าก็ได้เก้าหกแปดนะ
พร้อมกินได้
อื
เถิดพร้อมกินได้แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผู้ใดก็ยานว่าได้ขายผู้ใดก็ยานว่าได้ขาย
ม ครับผม
ไปแง่ว่าทอดมาทอดมาว่ากระบูดกระเน่าฉัดตัว พ่อเห็นมันบูดพ่อกระว่าฉัดตัวแต่ว่ามือเนี่ยเฮ็ดไม้ว่าฉัดทุกบูดเทสีมึก
อืม
เอามาใหม่อืมไข่มดแดงแดง มีแต่ไข่ตรงตรงมีแต่ไข่ตึงตึงป้าดถูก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 
อืม
พร้อมรับประทานได้ค่ะว่า
ครับ
บักเสียเอกก็ไปเอามาแล้ว
เอาก้อนหมูเลยปู
อีร่างกองก้อยก็ไปเอามาแล้วเพราะว่าลูกตาเดือดได้
ครับ <chuckles>
บาทที่เขาไข่มดแดงเพราะว่ามาสะอ่อนเจ็ดสิบก็เจ็ดสิบที่ไม่เป็นปัญหาเพราะว่ามันถูก อืม มันถูกมันเป็นตาแช่บ่ตีเขาจักไหม
อืม
บางหันน้อยหน่อย
อืม
มือนี่วันที่หนึ่ง
ก็ให้ลาย
เขาอารมณ์ดี
อืม
ผู้ไปแง่กันไปแง่ไปเว้นเว้น แง่ตั้งแต่หกทุ่ม
อืม
ไปแง่ใครมาแต่แต่หกทุ่ม แง่กันแง่กันดูเอาคือสิเห็นหงพอว่าสัตว์เขาไม่ไฟเนาะเขาไม่ไฟมดแดงกับว่ากัด
อืม
อืม
อืม ไปแง่ยังขาขึ้นมดแดงว่ากัดมันน่ารักอืม
ครับ
ใครโพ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 ลงมาอืมได้หลายหลายเต็มที่พ่อเต็มที่วันนี้เต็มที่อืม ตองละเจ็ดสิบบาทไม่ลดไม่ลดไม่ลดอืม
อืม
สบายน้อยมาต่อก็ไม่ลด
เอางวดนี้บ่ลดนะ
อืม
ไม่ลดไม่ลดเจ็ดสิบพอดี
ปู่
อืม
บ่ขาดบ่เกินเออเอาเจ็ดสิบบาทก็เอาลดชื่อให้เขาได้ มางามคักงามในกันอย่างว่า
อืม อ
บ่อึบ่อยากมึง
ืม
ครับ
ไปแง่มาก ป้าคืองามก็รู้ใครมาแต่ง อืม เท่านั้นตัว
อื
ไม่พูดอะไรมากมายอืม
ม
แค่นั้นแหละอืม
คือจบเนาะปูเนาะ
ตบรางวัลที่หนึ่งไหม
โอ้วันที่หนึ่งจบเลย
สี่โมงแรง
สี่โมงแลง
ที่ได้ฟ้อนใช้กล่องเงา พ่อเตรียมตัวชุดไหมล่ะพี่
โอ
ได้ฟ้อนใช้กล่อง้เฮ้ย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 คุณนี่พอมันมันธรรมดาได้ พอยกโป้วะบ่ยกก็ได้
อ้าว <laughs> โอ
ไม่ต้องยกโป้หรอกพอ้
นิ้วหนึ่งกับบ่ยกแล้ว
ขี้ข้านเนาะ
โอ้ครับผม
เป็นขี้ข้านปีนกระเช่าห้องแล้ววะ
ปิงกับบ่ห้อง
ฝนตกหลายเออมันลงเข้าไปข้างใน
โอ้มันสิยานฝน
มันเข้าบ้องมั้ย เข้าห้องแล้วช่างว่า
ครับ อืม
เออแล้วนอหกเก้า พาว่าอีกว่าวันที่หนึ่ง ว่าว่าแล้วเขาว่าไม่ผ่านไม่ผ่าน
อืม
เออแล้วนอจังได้ทางบามวนเขาว่าเขาตัดสินแล้ว
ครับผม
เออแล้วนอหกเก้า
อืม
พอตั้งใจว่าฉันนี่ เออแล้วนอหกเก้า พอว่าผ่านวะ คุณครูผ่านไหม no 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 เขาว่า
อืม
เอาเขาคือว่า no แปลว่าอย่าง no no เขาว่า แปลว่า ไม่ผ่าน
อืม
ป้าพออุทาชอบมาจังว่าดี พอวันที่หนึ่งตัดสินว่าบ่ให้ผ่าน
ครับผม
มาเป็นจังสันวางวันกันว่าเออแล้วเนาะ พูดอ่ะ
อืม
ว่าจังไหนก็ว่าว่า แต่อีนั่งแต่เมาลูกตัวว่าเลยเออแล้วเนาะเก้าหอมก็ยังมาได้ละ
อืม
พอพอเออแล้วเนาะแปด ผ่านบ่เออแล้วเนาะแปดหกผ่านบ่อืมใครแดง
อืม
ใครแดงว่าฉันว่า
โอ
ต้องรับพิจารณาวันนี้ด่วนเออแล้วเนาะแปดหก
้
ต้องรับพิจารณาด่วน
แปดหกหกแปด
เออ
ตรงๆแล้วแบบปู
เออแล้วเนาะแปดหก
โอ้
สงสัยจะผ่านอยู่นะ
ครับผม
หกเก้ามันร้าสมัย
อืม
อืม เออแล้วเราแปดหก มามีใครว่าอืม
อืมครับ
ออกมาแปลกๆดีว่า สงสัยจะให้ผ่านอืม
ว่าอะไรกับปู
เออแล้วเราแปดหก เออแล้วเราแปดหก ว่าจังสิ
อืม
เอ้าเขาคือเปลี่ยนข้าวเบาไหมว่าหันว่าให้ว่าหกเก้าว่าผ่านมาผ่าน
อืม
เพราะเขาเอาไปชื่อๆนั่นแหละเพราะว่าเออแล้วเราแปดหก เออใครแด่เขาว่า
อื
อืม
ม
สงสัยครูจะตรวจการบ้าน
ครับ
สงสัยจะผ่านอยู่เขาว่าดังที่
ครับผม
เออแล้วเราแปดหก หอปู่ที่วัดขาวเก้าเก้าแปด
ครับผม
อย่าลืมนะคือไหนมา อย่าขี่ผ่านขี่กาย หอปู่ที่พระขาวกับมือเลยขี่คือกัน อืม นั่นแหละ ทำไมมันถึงหก อืม เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยง
อืม
อืม ทะลุทะลุแล้วพอเมื่อเท่านั้นเมื่อเท่านั้นอืม
มันขนาด
ได้แล้ว พ่อเตรียมตัวที่พ่อเนี่ย กองหน้ามือเลย ใครชุดเต็มโยกนี่ ที่รถแดงไป เท่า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  ได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะอืม อืม หมดแล้วถามแล้วว่า
คันมัน
ทะลุ
คันได้ก็เหมือนแนวถามล่ะปู่เอ้ย
ทะลุง่ายง่าย
ครับ
วันนี้วันที่หนึ่งทะลุง่ายง่ายแล้ว
ครับผม
ได้แล้ว หอปูที่ผาขาวผู้ใดไปผู้ใดมากก็อย่าลืม เบิ่งป้ายชักก้อนนางตกก็อยู่ไกลๆป้ายก็อย่าเบิ่งแล้วอืมตั้งแต่พ่อใหญ่เอาน้ำตกมาใส่ป้ายบ่ เห็นไหมเชื่อดเชื่อดถ้ากันเบิ่งได้นะ
โอ้หนูเห็นแล้วปู่หนูรู้แล้วบัดนี้
ฮอตตาลูบ่อืม
หนูหนูเห็นแต่โดนแล้วแต่ว่ามัน
อืมเอาเอาเอา ให้ลูกหลานไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หมาน้ำกันนะลูกเด้อให้ทั่วโลก ทั่วประเทศอืม อยู่ทุกหม่องทุกแต่ไปลูกศิษย์ลูกหาพอเมื่อทุกผู้ทุกคน ให้อธิษฐานจิตปาเถลมีบุญความถางน้ำกันนะลูกเด้อพร้อมไปพร้อมให้อืมให้ไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมาเมืองเนี่ยให้เงินไหลเข้ามาให้เงินไหลเข้ามานะลูกเด้อ
ครับ
จ้า
เอาเอาเอา
ครับผมก็มาเบิ่งน้ำตกที่ครูแม่ครูทักนะครับเด้อ
มันเป็นตัว เอส แต่ว่ามันขีดทับ ขีดทับมันคือเลขแปดนั่นเนาะ แปดแปดหกเห็นบ่ เห็นบ่คือบ่
อืม
ที่เป็นตัว เอส แล้วก็ขีดทับใช่ไหม ก็สิเห็นบ่ แต่ว่ามีขีดลงหมองกลาง เอส สิเป็นคือเลขแปดนี่นะเบิ่ง เมื่อกี้ผู้หลุดปากมาได้แปดแปด แปดแปดหก
เออมันจะเป็นอ่าเลขอ่า ว่ามันก็มืดเนาะพี่น้องเนาะก็ที่เนี่ยก็เจวันเพิ่นว่าแปดแปดหกเนาะอยู่ข้างใต้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าป้ายน้ำตก
เห็นบ่จ้า เห็นบ่
อืม
นี่คือเลขแปดบ่
เห็นแต่ตัวเอสแหละครับ
จ้าตัวเอสแต่ว่าสิมีขีดดำๆเห็นบ่
เออโอ้ขีดอ่าขีด
ขีดขีดท่ากลางคือจังนั้นเขาเอิ้นว่าอิหยังก็
อืม ขีด
สแลนหรืออิหยังว่าแอนแอนนั่นน่ะคือแอนน่ะ
อืม
มันมันแอนน่ะ
โอ้ตัวนี้
จ้าเนี่ย
โอ้ครับผมเข้าใจแล้วคาดว่าสั่นคาดว่าตัวนี้
จ้า
อืม
แอน
เอาก็ ก็ลองเบิ่งเนาะนะครับเนาะพิจารณาเบิ่งไปนำกัน อ่ากับแปดแปดหกเนาะ
ค่ะ
อืมกันไว้กันไว้นะครับเนาะ
เห็นไหมเนาะ